สวัสดีครับ วันนี้จะมา รีวิวต่อจาก คลิปที่แล้วนะครับ เกี่ยวกับแกนมอเตอร์ขาดนะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะสงสัย เดี๋ยวเพื่อนๆจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะมันขาดได้ยังไงนะครับ ขาดลักษณะไหนนี่นะครับ ลักษณะมอเตอร์มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีฝาปิดข้อใบพัดอยู่ตรงนี้นะครับเวลาเราถอดน็อต4ตัว1 2 3 4นี่เสร็จมาปุ๊บใช่ไหมครับ ดึงออกมาปุ๊บ แกนจะขาดแบบนี้นะครับ นะครับนี่เลย เมื่อก่อนนะแกนเขาทำมาแกน10 มิลนะครับเนี่ย10 มิลนะครับ ต่อมาแกนมันขาดเขาก็ทางบริษัทก็ทำมาเป็น 12 มิลนะครับ ก็ยังขาดเหมือนเดิมนะครับ ก็คือคุณภาพเหล็กตัวนี้มันสู้ ปั๊มมอเตอร์รุ่นเก่าๆไม่ได้นะครับเนี่ยมอเตอร์รุ่นเก่าๆครับแกนจะไม่ขาด ก็เหมือนกับที่ผมลงไปคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยจะบอกว่า แกนมอเตอร์มันดีนะครับ มอเตอร์รุ่นเก่าแกนมอเตอร์จะดีนะครับ แกนรุ่นใหม่ๆนะครับ โลหะตรงเนี้ย มันสู้แกนรุ่นเก่าไม่ได้นะครับ แต่แกนมอเตอร์ของมิซู นี่นะครับโรเตอร์มันจะเป็นด้านในที่อยู่ในมอเตอร์มันจะเป็นลักษณะนี้ แกนมอเตอร์เนี่ยมันจะดี ของมิซูยังไม่ค่อยขาดนะครับ อันนี้ก็คือการทำงานที่อยู่ในตัวมอเตอร์มีลูกปืนสองข้างนะครับ เพราะนั้นพวกนี้มันจะถ้าแกนมันดีปุ๊บเนี่ยมันจะจบไม่เปลี่ยนมันจะไม่สึกอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้มันก็เป็นตัวที่หมุน ตัดกับเส้นแรงแม่เหล็ก ก็คือตัดกับเส้นแรงแม่เหล็กที่ออกมาจากขดลวดนะครับ ขดลวดของมอเตอร์ นะครับ อันนั้น ส่วนที่สึกหรอจริงๆก็คือลูกปืนนะครับ ลูกปืนเป็นตัวทำงานนะครับ ส่วนอื่นไม่ได้ทำงานนะครับ ตามนี้นะครับเห็นไหมครับ อธิบายเกี่ยวกับ มอเตอร์รุ่นเก่าทำไมถึง แกนไม่ขาดเพราะว่าคุณภาพโลหะที่เขาใช้ทำแกนมอเตอร์มันดีนะครับ ครับเห็นครับ แต่รุ่นใหม่ โลหะมันไม่ค่อยดีนะครับ โอเคนะครับเสื้อรุ่นใหม่ก็จะเป็นพลาสติกถ้าเสื้อรุ่นเก่าก็จะเป็นทองเหลือง เห็นไหมครับเสื้อเป็น รุ่นเก่าเป็นเสื้อทองเหลือง ก็จะลดต้นทุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ยิ่งใหม่ก็ยิ่งลด คุณภาพลงเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ